ให้เพื่อนชมข้าวที่เราปักดำไว้นะ ถูกฝนก็ชุ่มฉ่ำนะชุ่มฉ่ำ เขียวอือเลยครับนะ มีสองรอบครับ ข้างในอีกรอบหนึ่งนี่ข้างนอกรอบหลัง กำลังแตกกอครับ แตกกอ แตกกอ มองไปก็เขียวดีนะ ตอนนี้ยัง ไม่เต็มที่เท่าไหร่ น่าจะมาปักเบ็ดนะครับ หากับข้าวกิน มีครับมีปลาครับ มีปลา มีปลา น้ำก็ไหลทิ้งอีกแล้วนะ บางทีที่มันไหลไปทางไหน ไหลทิ้งก็ไม่เป็นไรครับ มันล้นแล้วครับมันจะต้อง ให้ น้ำพองบ้างมันข้าวจะได้แตกกอครับ อืม ให้มันแตกกอ บางทีเราต้องทำเปียกสลับแห้ง แต่บางทีเรา ไม่มีน้ำ ที่จะมาทำ เพราะฝนแรง โห ตรงนี้ข้าวเรางามครับ เราใส่ยูเรียครับก็ ทำให้ข้าวงามขึ้นมา เดี๋ยวค่อยใส่ พลังสอง สิบแปดสิบสองหก ยูเรียกระสอบละ แปดร้อยยี่สิบ พลังสองก็ อาจจะแปดร้อยห้าสิบ โอ้ อ๋อน้ำไม่อยู่แล้วนะ ก็มองทางนี้งามดีครับ เมฆก็สวยนะครับมีสายฝนโปรยปลายนะครับ ก็ข้าว มันมีน้ำขังมากก็ ไม่แตกกอครับ เย้ มุมนี้สวยนะครับเราถ่ายไว้เป็นที่ระลึก